ไอโอเลือกไม้มาห้านาทีแล้วนะทุกคน ใจจะขาดตรงนี้แหละ <laughs> กว่าจะเริ่มงานได้แต่ละที อ่าไปไป เดี๋ยวจะเปิดวงกันก่อนนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านสระแก้วนะครับตำบลสำนักท้อน ตรงนี้เป็นถนนนะ <laughs> ตรงนี้เป็นซอยเข้าออกหมู่บ้านนะครับแต่ว่า มันไม่ใช่ซอยตันเนาะก็เลยไม่มีรถผ่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านสระแก้วนะครับตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับผม วันนี้มางานแห่นาคนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดวงกันอยู่นะเจ็ดโมงตรงนะครับ จริงๆตั้งใจจะเปิดวงตอนหกโมงครึ่งนะแต่ว่าเด็กๆก็ อืดกันมากเลยนะครับวันนี้ นะครูก็ไม่ได้เร่งด้วยนะครับก็เพราะว่าอาเจ้าภาพเขาก็อ่าโอเคชิลๆสบายๆนะครับ ก็เลยไม่ได้เร่งก็เลยปล่อยกินข้าวกันตามสบายเลย ตอนนี้แขกกำลังมานะครับใกล้ได้เวลาแห่แล้วนะ ช่วงเพลงช้านี่ก็จะไม่ได้ ไม่ได้ตัดให้ดูลงให้ดูเยอะนะเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะครับ นะอินดี้อินดี้วิทยาคุณหมูก็เน้นเก็บบรรยากาศรอบๆนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแย่งซีนกล้องหลักข้างในครับ นะที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับนะได้แต่วิ่งผ่านเฉียวไปเฉียวมาอยู่ ครั้งแรกเลยที่ได้มาที่นี่นะครับ ตรงนี้เป็นที่จัดงานเขาเมื่อคืน มี conductor ด้วยเกต นี่ครับผู้ควบคุมวงวันนี้ได้ คุณลุงตัวตึงแห่งบ้านสระแก้วนะครับ โอเคลำวงมาแล้วถ่ายยาวๆได้นะครับ ขอบคุณครับ นี่ คุณลุง conductor ขอบคุณครับ
รีบๆทานข้าวต้มกันหน่อยนะครับ ขณะนี้ก็จะเคลื่อนขบวนแล้วนะครับ ใกล้เวลาแล้วล่ะ ขอเลยนะพี่น้องใครจะร่วมแห่นาคด้วยกัน ขอบคุณนะครับ
ช่วงนี้ก็ได้เบียร์มาแทนได้เบียร์มาพอดี นะให้เบียร์มาประจำแล้วเพราะว่า ไอพีก็กระท่อนกระแท่นแล้วนะครับช่วงนี้ นะไม่ไม่ใช่เขามีปัญหานะเขามีงานที่โรงเรียนมีกิจกรรมอะไรเนี่ยเขาเดินสายประกวดวงดนตรีอยู่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มาแล้วพักหลัง นะรุ่นนี้ รุ่นนี้จบแบบค่อยๆทยอยหายไปนะไม่ได้จบแบบตูมเดียวหายนะครับ อ่าค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวพวกคนก็ลืมไปเองนะ ดูบรรยากาศรวมๆก่อนนะครับเดี๋ยว ติดตามคลิปเต็มๆได้นะครับที่ช่อง YouTube ปฐมอินดี้นะคุณหมูได้ ตัดต่อไว้ให้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อ่ามีทุกขั้นตอนทุกกระบวนการการออกงาน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับ เด็กๆรุ่นใหม่นะครับหรือไม่ก็นะปลุกไฟในตัวคุณครูหน่อยเพราะว่าคุณครูบางโรงเรียนก็อาจจะแบบหมดเรี่ยวหมดแรงไป อ่าจะได้มีคนเห็นว่าเออมีคนทำแบบนี้อยู่อยู่นะอะไรเงี้ยจะได้มีเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกัน นะสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเด็กๆเขานะเขาก็จะได้ช่วยเหลือครอบครัว แบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ของเขานะครับ ตอนนี้แขกเหรื่อก็เริ่มมาเยอะแล้วก็ได้เวลาแห่แล้วแหละแต่ว่าเขา อ่าน่าจะรอเรา <laughs> เดี๋ยวรอหน้ากินข้าวก่อนนะ
อาถ้าต้นมาแล้วก็เริ่มจัดแถวได้เลยนะครับ ขอคนช่วยกันของด้วย ขอคน ช่วยกันด่าอุ้ม ของถวายพระด้วยนะครับ เมื่อได้ก็อิ่มหนำสำราญแล้วขอขอเริ่มจัดขบวนเลยนะครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวหาคนช่วยกันยกของเยอะๆหน่อย ยกของหน่อย เวลาที่แข็งแรงก็ช่วยกันยกของหน่อยนะ อ่ายกของด้วยเริ่มจัดแถวนะครับ ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ใจวงเราสต็อปก่อนได้เลยนะครับจัดเดี๋ยวไว้ก่อนจัดกระบวน นะครับ
โอเค
โอเคครับเริ่ม